สวัสดีครับ สวัสดี FCTP ทั่วโลกนะฮะ พบกันในเช้าวันเสาร์นะครับผมนะฮะ วันนี้ที่เท่าไหร่แล้ว จุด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  7 <laughs> จำแม่นแล้วนะฮะ เพราะว่าวันนี้เขามีคอนเสิร์ตนะครับที่นะห้วยไร่อีลีน่านั่นเองนะครับ เมื่อคืนพี่เสือก็ไปพร้อมกับนะ สวเนาะนะ ชวนย่าชินะ ชวนนะป้าไทยบ้านนะครับ ไปนะ เซอร์เวย์นะ ไปดูบรรยากาศนะ โอ้โห ไฟมองเห็นจนถึงหน้าบ้านเราเลยนะ คือตอนแรกไม่สังเกตเนาะนะครับ พอเรากลับมาจากงานปุ๊บ เดินเข้าบ้านเนาะนะครับ โอ้ ไฟมันมาถึงนี่เลยนะ ไฟที่ส่องขึ้นฟ้ามองเห็นวูบวาบวูบวาบนะ อลังการนะ ก็นะ คุณผู้ชมท่านใดหากมีความสนใจนะฮะ เกี่ยวกับบรรยากาศนะ งานคอนเสิร์ตใหญ่ระดับประเทศก็ไปดูคลิปนะ ให้พวกเราทั้งสามช่องได้นะครับผมนะ <coughs> อลังการนะ ตื่นตาตื่นใจนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันอยู่ในเขตพื้นที่ใกล้ๆวังปู่นะคุณผู้ชมเนาะนะครับ พี่เสือนะได้เช็คนะ ไปถามรีสอร์ทที่เคยจองให้ FC พักประจำนะ ช่วงงานบวงสรวงเนี่ยนะครับ ลองเซิร์ฟๆดูว่าเป็นยังไงนะฮะ ปรากฏว่าเต็มนะฮะ เต็มทุกที่นะฮะ เขตบ้านม่วง วานร เจริญศิลป์ สว่างแดนดิน บ้านดุงนะครับ เต็มหมดเลยนะฮะ นอกจากนั้นพื้นที่หลายๆจุดเนี่ยนะ เขาก็เอาไปเป็นนะที่จอดรถนะฮะ เป็นลานกางเต็นท์นะครับ บางเจ้าเนี่ยนะฮะ ลงเต็นท์ด้วยตัวเองนะฮะ ลงบ้านน็อกดาวน์ใหม่ด้วยตัวเอง นะครับ เขามองถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันเนาะนะคุณผู้ชมเนาะนะครับ ก็เหมือนกับที่วังปู่ของเราเนาะนะครับ เวลามีงานบวงสรวงนะฮะ ก็ทุกที่ก็เต็มนะฮะ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เมื่อเช้านี้พี่เสือตื่นสายนะ 7 โมงครึ่งแล้วเนาะนะครับ ก็เลยไม่ได้มาเห็นมาแซวนะฮะ มานะโซเลนะฮะ อยู่กับ สวนะครับ ก็เลยมาเดินถ่ายคลิปนะฮะ ดูนะน้องผักอยู่คนเดียวนะฮะ ผักเนี้ยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ยังไม่มีคุณผู้ชมตอบมาเลยว่าเขาเรียกว่าผักอะไรครับ นี่นะฮะ แล้วเขากินยังไง มันคล้ายๆผักกาดเขียวปลี แต่ก็ไม่ใช่นะครับ จะบอกว่าคล้ายๆผักกาดหอม ก็ไม่ใช่ เพราะผักกาดหอมเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะฮะ ท่านใดทราบนะ พิมพ์มาบอกหน่อยนะครับ เขาเอิ้นว่าผักอีหยังเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ แต่มันสวยดีนะครับ โอ้โห ผักกาดหอมสวยจริงๆ รู้สึกว่าแมลงก็ไม่ชอบเนาะ ไม่ค่อยมีแมลงนะ ไม่เห็นนะร่องรอยของการโดนกัดกินเลยนะฮะ มีมะเขือด้วย เอ้า มีข้าวโพดด้วย อ่ะ นะครับ ผสมผสานกันไปนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนะครับ แปลงหอมแดงเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหอมแดงไทยนะ ดูจากลักษณะนะ ใบเนี่ยนะ หอมแดงไทยแท้ๆ เลยเนี่ยนะครับ โอ้ งามจริงๆ ดาด้าเนี่ย คนอะไร ปลูกอะไรก็งามงามเนาะ เวลาเดินนี่ต้องระวังลื่นนะฮะ เดินไปเดินมาโคลนก็จะติดรองเท้า รองเท้าเราก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ นะฮะ เพราะดินมันเป็นดินใหม่นะฮะ มันยังไม่แน่นพอนะครับ นี่แปลงอะไรเนี่ย อ๋อ ยังไม่ได้ปลูกเนาะ ป๊าด ผักคะน้า มาต่อที่สวนผักของพงสุดา อันนี้เห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะเก็บนะ ไปให้บุญเหลือบุญรอดนะฮะ เพราะวัวเขาก็ชอบกินผักบุ้งเหมือนกันนะครับ เหมาะมากเลยเนาะ กำลังน่ากินนะ น้องวัวคงจะนะ ถูกใจนะฮะ บุญเหลือบุญรอดนะครับ เออ พี่เสือก็ยังไม่รู้เลยว่าตกลงมันติดท้องไหม ไอ้เจ้าบุญเหลือน่ะ มันติดหรือเปล่าเนาะ ที่เราผสมเทียมกันไปตอนนั้นน่ะ อันนี้ร่องรอยของการตัดไปเมื่อเช้านี่เอง นี่นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำเมนูอะไรเนาะเช้านี้นะครับ แตงกวานี่ก็หมดฤดูกาลแล้วนะฮะ ไม่เหลือลูกแล้ว หมด ว้าว นี่ไง ไม่มีใครเห็นเหรอเนี่ย นี่ไง แตงกวาสวยๆ สองลูกเนี่ย เฮ้ย สามลูกคุณผู้ชม มีสามลูกเด้อ นี่แอบอยู่เนี่ย มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ โดนรบกวนจากแมลง มีอีกไหม ไม่มีแล้ว โอ้ นี่ไง ลูกที่สี่ <laughs> แกรนๆ หน่อย จะกินได้ไหมนะ กินได้สักคำหนึ่งตอนปลายก็ยังดี โอ้ ผักชีลาว แกงหนึ่งหม้อใช้ผักชีต้นเดียวพอ โอ้โห คุณผู้ชมดู ใหญ่มาก มีนะ คุณผู้ชมหลายท่านเนาะนะ ดูคลิปนะ ที่มาถ่ายสวนผักแล้วก็ชอบนะฮะ ให้ความรู้สึกสดชื่นนะฮะ สโลว์ไลฟ์นะครับ อ้าว พงสุดา ทำไมเอาสายยางไปพาดไว้กับผักแบบนี้ล่ะ พงสุดา อ่ะ เดี๋ยวเราไปปิดท้ายที่ผักของเรานะฮะ หลังบ้านน้อยคอยรักเสือพาไป คะน้า โอ้ย ดูดิ แขนงใหม่เนี่ย ดูดิ คุณผู้ชม น่ากินมากเลย ดูดิ ป๊าด ต้องไปหาซื้อหมูกรอบจากตลาดนะ เขาขายขีดละเท่าไหร่นะ 40 บาท มาผัดคะน้าใส่แขนง เฮ้ย มาผัดหมูกรอบใส่แขนงคะน้า โอ้ ดูต้นนี้ดิ ใบกระจึ๋งเดียว ดูลำต้นดิ ความอวบ ป๊อด เต็มที่มากนะฮะ เอ้า อันนี้ก็มีร่องรอยของการตัดผักไปเมื่อเช้าสดๆ ร้อนๆ เลยนะเนี่ย นี่ ทั้งตัดทั้งถอนเลยเนี่ยคุณผู้ชม โล่งไปเยอะเลย อ๋อ ออกดอกอีกแล้วนะฮะ สำหรับต้นเสี้ยนฝรั่งหลังบ้านนะครับผม นี่ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง โอ้ นู่นนู่นนู่น ตรงนู้นด้วย สี่ต้นแล้วนะฮะ ว้าว สวยงามนะฮะ อ้าว เซอร์ไพรส์มาก ไม่ได้ถ่ายแค่ไม่กี่วัน <laughs> มะม่วงติดลูก โอ้ย เยอะแล้วคุณผู้ชมดู นู่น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  กิ่งนู้น ป๊าด โอ้ นะ สวยงามมากเลย เพราะอยู่หลังห้องน้ำนี่เองนะฮะ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เสือพาไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ เห็นว่าปุ๊จะชวนไปบึงกาฬนะครับ พอดูแผนที่ร้านห้องๆ ที่จะไปนะ ตัดขนน้องหมาไม่ถูกเนาะนะฮะ ต้องพาไปด้วยนะครับ ฝากตามไปชมคลิปให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ